สวัสดีจ้า พารีวิวเบิ่งตลาดในในภาษาในมาร์เก็ตจ้าจอมเทียนจ้า เมืองความสวยงามของจอมสวยงามจอมเทียน จ้า ตลาดนาตลาดในจ้า นาใน ในมาร์เก็ตจอมเทียนจ้า สวยงามสวยงามจ้าสวยงาม
Wait, wait, wait,
ปะ เฮีย
on the market, Tanya.
สนามเด็กเล่นสวน สวนเด็กเล่น นาใน ในมาร์เก็ตจ้า
มันก็เปิดอันเดียวกันนี่แหละ
สองฝั่งทาง สองฝั่งทางจอมเทียนจ้า โนโนโนลูก อ๋อ ลงไปส้มทะเลจ้าลงไปส้มทะเล พาส้มทะเล หาดทะเลจอมเทียน สวยงามค่ะบ้านเฮา อ่าตอนค่ำๆคนเล่นน้ำเด็กน้อยเล่นน้ำจ้าเป็นตะม่วนจ้า คนหลาย หน้าเทศกาลสงกรานต์เนาะ พาครอบครัวมาเที่ยว คือคักคือคักสงกรานต์สงกรานต์ไทยแลนด์สงกรานต์ มาเด้อไผสิมาเที่ยวจอมเทียนช่วงนี้คนหลายหลาย สองฝั่งทาง เฮฮาคึกคืน จอมเทียนคือคืนก็ไอ้พัทยาอยู่จ้าพัทยาบ่บ่ปานใด เงียบจ้าพัทยา เมื่อกี้ไปกินข้าวอยู่ในพลาซ่าจ้าบ่ได้ ถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าความสวยงาม อาหารทะเลสดสด